สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับหน่วยเสนารักษ์ค่ะเดี๋ยวเราจะมาถามเขากันนะคะว่าหน่วยนี้เป็นยังไงก่อนอื่นขอให้แนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักก่อนเลยค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมสิบเอกบุ๊กลมโชย เป็นผบ.หน่วยเสนารักษ์ครับ
ค่ะอยากจะให้แนะนำเกี่ยวกับหน่วยให้น้องๆรู้จักสักเล็กน้อยค่ะ
โอเคครับ หน่วยเสนารักษ์นะครับ เปรียบเสมือนแพทย์สนามนะครับ แพทย์สนาม จะเป็นหน่วยสนับสนุนกองกำลังรบหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวหน้านะครับ หรือสนับสนุนหน่วยต่างๆนะครับ
มีคำแนะนำอะไรให้กับรุ่นน้องที่สนใจจะเข้ามาในหน่วยของเราไหมคะ
โอเคครับ ก็น้องๆนะครับ น้องๆที่จะขึ้นเป็นทหารกองประจำการที่สนใจที่จะเข้าหน่วยเสนารักษ์นะครับอันดับแรกเลยคือผมขอความซื่อสัตย์ก่อนเลย แล้วก็ไม่ทำให้คนหมู่มากนะครับ แตกแยกนะครับ ไม่มาแบ่งแยก แบ่งพรรคแบ่งพวกนะครับสองก็คือนะครับ รู้ครับมีความรู้เกี่ยวกับแพทย์สนามหรือเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็วิธีการใช้อุปกรณ์เกี่ยวกับหน่วยเสนารักษ์ครับ
โอเคค่ะวันนี้ลลิตาก็ขอขอบคุณหมอมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ